คือเราเอางี้ดีกว่า ถ้าเราได้ยินเสียงตีนปุ๊บ เราอัดทุก skill เข้าไปเลย
จ้าจ้าจ้าพี่จ้าไปไปจ้าจ้าจ้าอีกก็
ปึ๊บ ไอ้เชี่ยมาโดนแฟน
จ้าอยู่ซ้ายจ้าอยู่ซ้ายจ้าอยู่ซ้ายจ้า
Remaining. Spike
ขวาซ้าย
จ้าต้องทำได้จ้าทำได้
down B.
เอามา มาดิกูจะข่มน้ำโชยมึงไปใครไอ้สัตว์จะมายิงคู่กับกูอ่ะ
ไปเร็วจ้าเราจะไปตีไงเราจะเฝ้าไหน A หรือ B จ้า
จ่าในค่าการจ่ามันเข้าบีแน่นอน
แล้วให้ผมเก็บ skill ไว้แบบโต้กลับไหมหรือว่าเราจะบุกไปเลย
เราเข้าเลยเราไม่คือเราเอางี้ดีกว่า
ผม
ถ้าเราได้ยินเสียงตีนปุ๊บ เราอัดทุก skill เข้าไปเลย
นั้นผมซื้อ skill ให้แล้วส่วนจ่าต้องยิงนะจ่าเพราะว่าประสบการณ์ <laughs> ได้
เอาได้เลยเดี๋ยวจ่ายิง อ๋อ เราได้ยินเสียงตีนก่อนนะ
จ้าจ้าจ้าพี่จ้าไปไปจ้าจ้าจ้าอีกก็
ปึ๊บมา ไอ้เชี่ยมาโดนแฟนมาโดนแฟนไอ้สัตว์ถอยถอยเข้ามาก่อน
จ้าถอย skill ผมหมดแล้วจ้า
ถอยมา ถอยมา
จ้า smoke จ้าจ้าต้อง smoke จ้าต้อง smoke
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเดี๋ยวจ่าหลบก่อน
จ้าผมจะตายจ้า จ้าผมจะตาย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาหลบมา
จ้า
Reloading here.
จ้าเคยผมชุมรัง
เฮ้ยจ่าโดนแฟน
จ้าผมโดนจ้าผมตายจ้า
เฮ้ยจ่าโดนจ่า
เฮ้ย จ้าจ้าอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายจ้าอยู่ซ้ายจ้าอยู่ซ้ายจ้า
One enemy remaining. Spike
ขวาซ้าย
จ้าต้องทำได้
down B.
Spike spotted B.
จ้าทำได้ โอ้
มา มาดิกูจะข่มน้ำโชยมึงไปใครไอ้สัตว์จะมายิงคู่กับกูอ่ะ
Sweet, that went well.
โธ่
Same thing this time.
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กกระโปง
อย่า โอ้ขอให้ในความเสียมารยาทของผมครับจ่าสวยมากครับจ่า
บอกแล้วเด็กพวกนี้จ่าเคยเจอมาหมด
จ่า
โย่
เด็กพวกนี้มันถือว่าฝีมือดีไหมครับ จ่าหรือว่าเราเก่งกว่า
Can someone get this?
ฝีมือมัน เขาเรียกชั้นต่ำ จ่าพูดอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ย
Barrier created.
งั้นเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ช็อกเลย
ไม่ผมช็อกมีดจ่า จ้าผมช่วยจ่าผมช่วยจ่า
สวย สวยไอ้เหี้ยนี่คือการทำงานเป็นทีม
จ่าบุ๋ยจ่าบุ๋ไหม
บุกไอ้เหี้ยมันยิงหัวจ่ามันยิงหัวจ่าแกอันดี
จ่าตีเยอะจ่าจ่าผมจะตามไปทุกชีวิตจ่า
มึงระวังหลังมึงระวังแฟง
ไหนจ่าฮึบป๊อปป๊อปป๊อปจ่าอย่างนี้อยู่เหรอ
ปั๊บเฮียอะไรสัตว์
Right there.
นี่ไงกูว่าแล้ว
Out of charges.
วางข้างบนไว้วางข้างบนไว้เอ้ยมีตัวมามีตัวมา
Flash out.
สวยสวย ทุกหน่วยทำงานทุกหน่วยทำงานอย่างเต็มที่
อุ้ยจ่าจ่าเยอะเยอะจ่าจ่าจ่าเยอะเยอะ
ทุกหน่วยถอยทุกหน่วยถอยจ่ามีสโมก
เยอะ
Spike down mid.
บีบเข้าเอเข้าเอเข้าเอเชื่อจ่าไป
จ่าจ่ามันมีอยู่
That's not ready. Forever.
อุ้ย
จ่า จ่า
ไป
จ่าคิดว่าเราจะ จ่าผมคิดว่าผมเล่น Phantom หน่อยนะจ่า เฮ้ยไม่เอาเล่นปืนใหญ่เลยผมเล่นปืนใหญ่เลยแบบบุกแบบสายฟ้าได้ใช่ไหมจ่า
แฟนทอมเนี่ย บุกเลยไปบุกเชื่อจ่า
เหมือนสงครามเลย
มารินฟอร์ด เดี๋ยวมีปะมีตัวปะ
เฮ้ยจ่าจ่าจ่า
ไปยิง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 
เฮ้ยผมจะเตะแล้วผมจะเตะแล้วรอแป๊บ จ่าพร้อม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จ่าไปจ่าไปจ่าไป
ใจเย็นมึงบ้าเปล่ามึงใช้ได้เหรอ
จ่า
ว้ายว้าย ช่วยจ่าด้วย
โอ้โหจ่าสี่ตัวเลยจ่า
เฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
Spike down, attacker spawn. Last player standing.
กูบอกมึงแล้วมึงไม่ ฟังกูเลยอ่ะ
You will not kill my ally.
กูบอกมึงเลยแต่แท้ว่ะเออใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
จะ ผมขออภัยใน ความ
One down.
สมดุลของผมครับจ่า ผมเพิ่งจบจากหลักสูตรออนไลน์จ่า
ไอ้เหี้ย กูบอกมึงเอ้ยไอ้เหี้ยมึงมีอติกูก็เออมีอติก็เก็บก่อน
Leave it to me. I'll rough them up.
รอสโมก
อย่างนี้จ้ะ ถ้าหากว่าจ่าสั่งให้ผมใช้จ่าให้ผมใช้เลยครับจ่าผมจะยอมใช้ตอนนั้นให้
อย่างน้อยมึงรอสโมกกูดาวก่อนก็ได้ไอ้เหี้ย จ่าอยู่อันดับ4แล้วนะ
จ่าซื้อปืนจ่าเอาผมเซตอะ เราจะไม่ทิ้งกันจ้ะ
มึงเฮ้ยเฮ้ย
บีบีบี
มึงได้ยินไหมเนี่ย ยิงกันเหี้ยอะไรสัตว์
จ่าหลังจ่า
โอ้ยไอ้เหี้ยกี่ตัวมันน่ะ
Spike planted.
เอ้า
จ่าไปอีจ่าไปอีจ่าผมจ่าต้องมีชีสผมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ย
จ่าพอไหม
Spike down A.
One enemy remaining.
จ่าผมตายจ่า จ่าผมเลือดไหลจ่าผมเลือดไหลจ่าผมเลือดไหลจ่าอ๋อจ่าผมเลือดไหลจ่าแขนผมหัก จ่าแขนผมไม่รู้สึกอะไรแล้วจ่าช่วยด้วย จ่า
30 seconds left.
โอ้ยจ่าผมทรมาน ได้โปรดเถอะจ่าอ๋อ
Reloading.
เราต้องใช้ความเงียบ
Concussing! Blinding! Flash out! Dusted.
จ่า80จ่าเด็ดล็อกโลมากจ่า
Last player standing.
จ่าทำได้จ่า ทำได้นอนโล
One enemy remaining. Spike down A.
Smoke's down.
หลังจ่าหลังจ่าซ้ายจ่า จ่ามะนาวจ่าแอดจ่าจ่าจ่าไม่ใช่จ่าหรอจ่าเชื่อมลูกผมเลยจ่านี้จ่านี้
เฮ้ย อย่า มาดิมึงไม่ชนะมึงไม่ยังชนะจ่าหรอก
โอดินจ่าโอดินจ่าโอดิน
Blinding!
Spike planted.
จ่าดูแฟนให้
My territory, my rules.
จ่าผม โดน
I have them now.
จ่าจ่าผมโดนจ่าช่วยด้วยจ่าช่วยด้วยจ่า
จ่าช่วยไม่ได้เดี๋ยวกันไอ้เหี้ยอะไร
จ่า จ่า
You will not kill my allies.
มึงจะให้จ่าช่วยทำไมวะมึงไม่เชื่อในการ ตัดสินใจวะ
Switching sides.
เอาสักอย่างหน่อยดิ
Reloading. Here. Reload.
รอ
Headshot.
อีหนี อาจจะตาย
จ่าจ่าจ่า
rotate rotate rotate
จ่าหนีเลยจ่า
Three out!
จ่าจ่าวิ่งเอจ่าวิ่งเอ
30 seconds left.
จ่า
จ่าขอร้องเพลง
กระสุนผมหมดกระสุนผมหมดจ่า
จ่าขอร้องเพลงชาติเพลงสุดท้าย
จ่า
ประเทศไทย
จ่าวิ่งจ่าวิ่ง
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
จ่าวิ่ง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  จ่าจ่าวิ่งจ่าจ่าต้องวิ่ง
เป็นประชา รัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน
แพนแอบแอบจานแพนแอบแอบจาน
อยู่ดำรง
10 seconds left.
คงไว้ได้ทั้งมวลพีชีพ